ซื้อดิไหม
เอาละครับตอนนี้
บ่เคยกางเต็นท์ตรงนี้
ตอนนี้ทีมทีม
เที่ยวกับกลางเต็นท์เดี๋ยวมันเสีย
ทีมก่อสร้างเราเริ่มทะเลาะกันแล้วครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่คือการทดสอบนะครับ
ทดสอบว่าคนไหนว่าพอลงมือนี่มันสั่งลงมา
อ๋อลมก็สั่งมาอีก
ใช่
โอ้ฝนก็สั่งมาลมก็สั่งมา
เราก็เบิ่งว่าบ่ต้องเฮ็ดหยังยากเลยเบิ่งเสียกกับผาก่อน
อ๋อว่ามันจะอยู่ลมหรือเปล่า
เสียกซ้ำซ้ำอิหยัง
เส้นหมอย
เออ ใช้บอกกันละเบิ่งเต้นดูบ่เนี่ย
โอ้
เบิ่งเต้นดูบ่เนี่ยอันนี้มันเป็นไม้ชีดไหม
เอาสิเฮ็ดทรงใดน้อนี่เนาะ
อันนี้มันเป็นหลังคาซื้อที่จริงซื้อเต้นแท้เขาอันน้อย
อืมอ๋อมันมีแนวเสียบอ๋อตรงนี้โอ้เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับพี่น้องครับโอ้โห
เออบ่น่าเชื่อว่าเฮ็ดได้วะ
สวยงามมากเลยเออมันต้องดึง มันต้องดึงเข่งๆนะ
บ่น่าเชื่อได้วะเพ่งดอกมันเนาะ
รุดเลยโอ้ยโอ้
จริงข้างนี้ข้างนี้
มึงเอาค้อนไปอย่างดีแล้วมันไปเสียบลงเฉีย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 งลงอีกคนบ่สร้างก็สิบ่สร้างนี่
ได้ซ้ำนี่น่ะ
เขามันทำนี่เนาะ
โอ้ยคือของเด็กน้อยเฮ็ดเล่นนี่ล่ะ
ก็ยังไม่ของเด็กเด็กหน่อยอ่ะไอ้คนจมเลย
บรรยากาศดีมากครับบรรยากาศยามแลงๆครับ
เอาไปใช้ลงมือแต่ขอขายออก
โอ้
โอ้แต่เป็นการไว้
โอ้ยแรงอยู่เนาะ
เจ้าเคยไปบ่
เนอะ
เจ้าเคยไปบ่
ไอ้ต้นมาว่าต้นมา
ไปใส่
ขายอ้อย
ขายอ้อย
ต้นมาต้นมา
เคย
เฮ็ดหยัง
ไปขายอ้อยตัวเนาะ
ขายขายขาย
ค่ายอ้อยมันก็ค่ายตอนไปนอนอยู่หันมันก็ค่ายตัว
โอ้ยบ่อยู่ดอกมึง
บ่อยู่ดอกไปหมดแล้วโอ้
โอ้ย
สรุปแล้วจะเอายังไง
จำ จำบ่ได้
เอาเอามาสอบทีมงานซื้อ
แล้วทีมงานผู้ก่อสร้างเรากำลังซ้อมอยู่ครับ
สอบเอาเวลาเนี่ยรู้เรื่องเด้อจะชี้ชี้เด้อชี้เด้อได้ได้ได้
ดีดีปล่อยดีดีไหม
ปล่อยบ่ได้แล้วปล่อยลงหมดเลย
ให้นั่งนำแหน่เด้อ เห็นว่ากะดาย ฮะ บ่คุ้นๆว่ะ
ไม่เอาไปเอาไม่ไปใส่ปะ
ส่ำนี้ล่ะ เออ โอ้ อยู่แล้วน่ะ โอ้โฮ สวยงามมาก ไปทางพี้เบิ่งก่อนพี่น้อง ทางพี้ อั่น คาดว่าสิบ่เป็นตาสะแตกแล้ว <laughs> ไปนิดเดียว อะไรนะ โอ้ โอ้ ทางนี้คาดว่าสิบ่เป็นตาสะแตก อาจิตะ โทรศัพท์เจ้าเข้าสิบแปดสายแล้ว ข้อยย่างไปหั้นบ่ได้เพราะมันเป็นเพลงลูกสาว มันติดลิขสิทธิ์ <laughs> เด็กตาดำดำ
บ่ติด
เด็กตาดำดำติด
บ่ติด
ติดเพลงอะไรล่ะ
ติดแต่เอิ้นฮัก
แม่นบ่
ตีไปโลดบ่ตัว
ติดตามอยู่ช่องใหม่
อุ๊ย ไปดูสิ อ่ะ เขาทำเสร็จแล้วน่ะ ที่พักน่ะ สวยงามมากเลย
เหรอ
น่าพักมากเลย เห็นไหม
เอามันคือเป็นแนวนั้น
<laughs> เออ นั่นน่ะ
มันสิบ่ล่มบ่
เออ ได้ก็มันได้แค่นั้นเนาะ
เอาเหล็กมันหน่อยเนาะ ไม่เราไปกลางในตึก ในตึกทุบอ่ะ
มันก็บ่งามตั่วเนาะ มันจะได้บ่งาม
แต่มันไม่สวย
ซ้อม นี่คือการซ้อมนะป้าวัน
เหรอ
นี่คือการซ้อม
ซ้อม ซ้อมเต้นเหรอ
ซ้อมเต้น อา
<laughs> ซ้อมเต้น
ซ้อมเต้น
ถ้าวางฝนตกนะ
เออ
ซ้อมเต้น
เออ
<laughs> เมื่อไหร่จะขึ้นเวที
เวทีไม่เป็นตาสะแตกเลยน่ะ แค่ซ้อมก็ยังไม่ผ่านเลยอะ
โอ้ยจะเต้นท่าไหน
สวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้ะ แค่ซ้อมก็ยังไม่ผ่านเลยน่ะ เห็นไหม
จะเต้นท่าไหนอ่ะ ซ้อมเต้นอ่ะ
เราจะมาดู
พู้นน่ะ โอ๊ย
มหกรรม
เราซ้อมเต้น
ของบ้านเรา
ซ้อม
มองเครื่องซักผ้ากำแพงอ่ะ
ซ้อมเต้น ซ้อมเต้น
ไอ้ยอิหยัง
เออ
โอ้ยเต็มจอบ่
อิหยัง
แอน
เรามาดูมหกรรม
นี่ยัง
อุ๊ย ๆ ๆ เบิ่งคอนวอยเพิ่นก็บ่ผ่านแล้วแหม เบิ่งคอนวอยบ่ผ่านแล้ว
คนไว้ก็โอ้ยบ่มีแฮง
คอนวอยก็เอาตัวบ่รอดใช่ไหม
คนไว้บ่มีแฮง
ฝั่งนี้เราก็จะเป็นอ่า เตรียมอาหารเย็นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นย้างหมูนะครับ โอ้ย่างหมู
ลาบ ย่างหมูลาบเป็ด
ยาง
ย่าง ยางยาง
ยาง
ย่าง ครับบรรยากาศนะครับ สุดยอดเลยครับ นี่ก็จะเป็นเอ่อ โอ้โฮ
ท่วม ท่วมเปียก
อันนี้ก็จะเป็นต้วมเป็ด
ท่วมเปียก
มืดฝนนะครับ มืดฝน ถ้าหยังก็เบิ่งหยุดเด้อพี่น้อง อย่าจมเด้อ <laughs> ขอโทษ ถ้าหยังก็เบิ่งโลดบ่มีสิทธิ์จมข้อยถ่ายให้เบิ่งแล้วก็เจ้าก็ต้องเบิ่ง
แหน่
มีหน้าที่ดูก็ต้องดู อย่าจม อย่าอะไรทั้งสิ้น
กับกับละ
สวัสดีครับ นี่คือต้นย่อครับ โอ้ยห้างนกก็มีพี่น้อง โอ้ย นี่จังสิก็ต้องเบิ่งเด้ ก็ต้องเบิ่งแปลว่า
พอข่อยใจเบิ่งแล้ว
เออถ่ายให้เบิ่ง นี่ก็คือหลังบ้านครับ โอ้ พี่น้อง บรรยากาศดีมากเลย วู้ วู้ มาเด้อขวัญเอ้ยเอ้ย สุดยอดบ่พี่น้องพี่น้อง
อันนี้ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยว่า เดี๋ยว
ครับพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศนะครับโอ้ยพี่น้อง พี่น้อง คิดฮอดผู้ตายเสียดายผู้ยัง อยากให้พี่น้องมีความสุขในแต่ละมื้อนะครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ คิดหวังสิ่งใดสมใจปรารถนาทุกประการ มีความสุขทุกวัน บรรยากาศยามค่ำๆนะครับที่บ้านนี่ล่ะโดนๆได้มาเทื่อครับพี่น้อง ก็ต้องถ่ายไว้หลายๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ขอบคุณพี่น้องปองปายสู้ผู้สู้คนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับผม ช่องนี้จะอยู่ในใจคุณอีกนานหลายปี <laughs> ช่องนี้จะอยู่ในใจคุณอีกนานหลายปี กานต์ชัย ลำเพลิน Official เสี่ยนนท์เสี่ยวัดโจลำเพลิน Official จะซึมซาบเข้าไปในซอกหลืบดากของพี่น้องทุกคน เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม